บ่พอบิด บ่พอบิดมัน
ถาวรโอ้ <laughs> เออไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ได้แล้ว
ไกลแล้วไกลแล้วว่าถาวร โดยสำบายดีสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกดาวันสาวลาวเด้อเนาะโดยมาพบมาพอกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็ช่วงสีสวยๆเนาะทุกคนเลย โดยคือทางสาวมุกดาวันก็ได้เดินทางมา สวรรค์พี่แหละเนาะโดย ก็คืออ่าตอนนี้สาวมุกดาวันก็ มาหาครอบครัวอา เอื้อยพิมพ์ และก็ป้าพรทุกคนเลยเนาะเฮาก็ได้เดินทางมาเยี่ยมมายามเพิ่นพี่แหละทุกคนเลยเนาะแต่ว่าเฮาก็ยังบ่ทันเข้าหาเพิ่นเทื่อเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ทางสมุกดาวันก็สิเข้าไปหาทางเอื้อยพิมพ์เพิ่นเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่หรือบ่เนาะทุกคนเลยเนาะเพราะว่าทางสมุกดาวันก็เห็นแต่สร้างทุกคนเลยเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดห้องน้ำหั่นแหละอะ โอเคบ่เว้าหลายเนาะโดยไปเบิ่งกันเลยเด้อ โดยเนาะคือทางสาวมุกดาวันก็มากับบ่าวถาวรคือเก่าทุกคนเลยเนาะ อ่ะมานำกันสองคน อ่าผู้เนาะทางอ่าแม่แม่พรก็อยู่พุ่นอ่ะสำบายดีเด้อบ่าวถาวร โดยสำบายดีเด้อแม่เด้อทางในเนาะสำบายดีไอ้สร้างเบิดสุขุสุคนเด้อโดยเนาะ <laughs> อ่าเฮ็ดอีหยังอันนี้นะอ้ายประตูบ่หรืออีหยังนี่นะ
ประตูให้เพิ่นเนาะ
โอ้ โอ้ประตูอัน ทางปิดตัวนี้บ่
เจ้าเจ้า แม่น
โอ้
เพิ่นมาเฮ็ดประตูสองทาง
ป้ามามื้อนี้กะ นี่แหละทุกคนคือเห็นนี่แหละเนาะ ห้องน้ำห้องในเพิ่นกะ ก่อขึ้นเรียบร้อยแล้วอันนี้ ก่อเมื่อวานนี่บ่นี่อ้าย
แม่นเมื่อวาน
อืม ป้าทางอ้ายสร้างเพิ่นกินข้าวแล้วบ่นี่เนาะ
ยังยัง
โอ้ยังบ่ทันได้กินข้าวทุกคนเลย อ่า
เอาลวดมัดเอาบ่อยู่เทิง
พากันเฮ็ดสองคนนี่บ่อ้าย
เอาอันนั้น
ถาม
สามคนเอาใส่คนหนึ่งได้ซะ
เพิ่นเพิ่นยังบ่ทันได้มา
โอ้ โดยโดยโดย ป้าเบิ่งเบิ่งทางสมุกตะวันกับสีพาเลาะเบิ่งทางห้องน้ำเนาะทุกคนเลย <coughs> อืมมามื้อนี้ก็ค่อนข้างว่า ก็ขึ้นเป็นที่เหี่ยมห้อยเนาะ อ่าต่อ
เอาลวดมันบ่มัดเอาบ่ทาง
ฮ่ากว้างคักอีหลีทุกคนเลยเนาะ อ่าเพิ่นเฮ็ดเป็น ห้องเดียวเลยบ่นี่หรือว่าใดๆนี่เนาะอ้ายอันนี้ค่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นห้องเดียวเลยบ่
เจ้าแม่น
อ๋อโดยโดยโดยเฮ็ดเป็นห้องเดียวเลยเนาะ อืม โดยทุกคนเพิ่นสิเฮ็ดเป็นห้องใหญ่ห้องเดียวเลย อ่าทั้งอ้ายสร้างเพิ่นก็ก่อแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะก็รอแต่ใส่หลังคาทุกคนเลย โอ้เพิ่นใส่อัน ปล่องแบบนี้เนาะโอเคแล้วเนาะทุกคนเลยแบบนี้กะ อ่า เบิ่งอันนะ ทางสมุกตะวันกะ บ่มีหยังมาผากผ่านตอดเนาะ เดี๋ยวทางสมุกตะวันก็สิเอาอันนะแซนด์วิช มาให้อ้ายสร้างเพิ่นทุกคนเลย เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเทื่อเนาะ โดย โดยอ่ะพอดี เฮาสิเอาแซนด์วิชไปให้ทางอ้ายเพิ่นทุกคนเลย อ่า พ่อ พ่อเอ้ย กินห้อง ห้องทองถ่าโอ้ยพออย่านบอย่านบลูกอย่านบลูกโดยโดย กินห้องทองถ่าเนาะอย่าเพิ่นจะโอ้ยเฮ็ดเวียกหลายเพิ่นเป็นวินเป็นเวียนแล้วเนาะท่านได้กินข้าวทุกคนเลย อ่า ไปทางสมุกตะวันสิพา เราเบิ่งทางหลังห้องน้ำเนาะ อ่าตะ ทางหลังห้องน้ำก็สิประมาณนี้ทุกคนเลยเนาะเอาท่อขึ้นอย่างเรียบร้อยเลย โอ้เฮ็ดคักแท้บัดนี้ ทางเอ้ยพิมพ์เพิ่นนี่ก็ไปไสเด้อันนี้เนาะ อืมทางนี้เพิ่นก็ก่อเรียบร้อยแล้วเด้อทุกคนเลย โอ้เทพื้นเรียบร้อยแล้วเนาะ อืม เดี๋ยวทางเฮาก็สิไปหาทางเอ้ยพิมพ์เนาะเพิ่นอยู่อยู่บ่อันนี้เนาะ อ่า มาพร้อมหน้าพร้อมตาอ่ะ สำบายดีเด้อเอ้ยพิมพ์
อ๋อโดยสบายดี
เอาเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
อันเตรียมสิไปส่งรถให้เขานั่นล่ะ เพราะว่า ฮอดมื้อนัดหมายกันเลยเด้ เขาเพิ่นเพิ่นบอกว่าสิ้นเดือนนี้
โอ้ไปมื้อนี้บ่
โดย
อืมอืมๆเอ้าแล้วรถเอ้ยติดได้อยู่บ่ซะนี่
ก็ยังลุ้นอยู่ว่าจักสิติดได้หรือบ่นี่หากะลากออกมา
อืมโดยโดยโดย นะทางเอื้อยเพิ่นก็สิลองเบิ่ง
ยังลองลุ้นกันเนาะ ว่าสิได้บ่
มาลุ้นมาส้มนำกันทุกคนเลยว่าทางรถเอื้อยเพิ่นน่ะ สิติดได้หรือบ่เนาะจักสิได้
เพราะว่ามื้อนี้ก็สิได้ออกไปส่งเขาแล้ว
ลากไปบ่หรือว่าแนวใดเด้นี่เนาะทุกคน แต่ก่อนหาติดบ่ได้บ่ซะเอื้อย
โดยติดบ่ได้เป็น
อืมๆอ่ะสบายดีอีกเทื่อนึงบ่าวถาวร
หลายมื้อเด้
สบายดี
โดย พายกระแตบคือผู้หญิงแท้เนาะ
อันนั้น
เบิ่งเบิ่ง อืม
บ่พอบิด บ่พอบิดมัน
โอ้
คือว่าบ่ได้คือว่า
เบิ่งให้เอ้ย
บ่ได้
จ้า
เดี๋ยวอะเดี๋ยวอันนะให้บ่าวถาวรลองติดเราเบิ่งเนาะ เบิ่งเพราะว่าเพิ่นเป็นน้ำทรายทุกคนเลยแห้งเพิ่นก็สีแข็งแกร่งกว่า ผู้หญิง <laughs> อ่ะเอาดีๆได้อบ่าวถาวร <laughs> เออใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วบ่าวถาวร ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้ว
เด้ <laughs> โอ้ย อ้า ทุกคนเลยเนาะ อ๋อแสดงว่าถาวรเก่งอีหลีนี่เนาะแต่ก่อนหาติดบ่ได้เลยบ่เอ่ย
โดยแม่นแหละ
ติดไหนๆก็ติดบ่ได้บ่
ติดแนวใดก็บ่ได้จนมื้อน่ะก็สองชั่วโมงยอมเลย
ป้า
บ่ได้กินข้าวเลยมื้อน่ะ
เอ้ยติดผู้เดียวหั่นใด
แม่น
อืมสงสัยกำลังแฮงบ่ถึงเนาะทุกคนเลย อ๋อ
ยอมกับรถคันนี้แหละ
เอาถ้าสมมุติว่าอันนางถามเนาะแบบว่าถ้าสมมุติว่าเอ้ยติดบ่ได้เอ้ยสิเอาไปได้ได้ซั่น
ฮะ
ถ้าสมมุติว่าอัน รถที่เอ้ยจะไปส่งมื้อนี้แล้ววะเนาะ
โดย
ถ้าสมมุติว่าเอ้ยติดรถบ่ได้เอ้ยสิเอาไปได้ได้ซะ
ก็สงสัยสิได้ยู่ได้อันยู่ออกไปทางนอกเลยขอความช่วยเหลือจากทางนอกเลยให้เพิ่นติดให้
ป้าทุกคนเลย
อืม อืม
ไกลบ่
ก็ไกลเติบอยู่ ทอกนอกทางพู้นล่ะ
อื
สิได้จำเป็นแหละ
มฮอดบ่ลักหนึ่ง ฮอดบ่ลักหนึ่งเอ้ย
ก็เกือบ
ป้าทุกคนเลยเนาะ
เกือบ
ป้าจักว่าเฮ็ดคือสืบจักว่าทวันเอามาอีกดูหาบาทหนึงน่ะอุ่นเครื่องดูหาบาทหนึงน่ะ มันสิไปดีบ่ได้จักนี่เนาะ ย่องหลายเหลือเกินซ้ำไปจักนี่เนาะเด้เนาะ โอ้ยดีใจเด้เนาะ อ้าวโธ่ โอ
นะ
้
ตบชื่อติเมื่อกี้ว่าเป็น
อ่าเอาเอ้ยถ้าสมมุติเอ้ยเอารถคันนี้ไปขายเอ้ย สิเอารถใส่สาคีบัดนี้
เอื้อยคิดว่าสิซื้อรถถีบมาขี่เอาพอสิได้ซื้อของอยู่ของกินให้แม่
โอ
เพราะว่าคันนี้ก็เอาไว้ก็เอื้อยก็ติดบ่ได้แล้ว
้ โดยโดยโดยป้าซื้อรถถีบมาขี่พะนะเนาะ
โดย
ป้าอยากได้คันใหม่อยู่บ่
<sighs> แล้วแต่ผู้ใหญ่สิเมตตาแหล้วเนาะแบบว่าเอื้อยก็
<laughs>
บ่บ่จักแนวสิเว้า
อื
<laughs> โดย
ม แม่นแหละเนาะทุกคนเลย
อืม
ก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นสิเมตตาคือเว้าหั่นแหละเนาะ แต่ว่าเท่าอ่าทางตอนนี้ก็เอื้อยเพิ่นก็สิเอารถไปส่งมื้อนี้ทุกคนเลย ก็คือมื้อเช้านี้ฮะ ทางเอื้อยได้ติดบ่
ติดแต่ว่าบ่ได้
ติดแนวใดก็บ่ได้แม่นบ่
ติดแนวใดก็บ่ได้จนท่าให้
โอ้
เผื่อว่าสิมีคนมาเนี่ยแหละให้คนมาติดซอย <laughs> พอดีน้องมุกดาวันกลับมาพอดี้
โอ้ โอ โดยโดยโดยเนาะพอดีมา
โดย อืม
ถึกช่วงถึกจังหวะพอดีทุกคนเลย
เป็นความโชคดีไป
อ่า
บ่ซั้นในได้ลากออกไปข้างนอกพู้นแหล้ว
พอมาเพิ่นก็ยังมโนมะนาวกับรถเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อนัดหมายเนาะเอ้ยเนาะ
อืม โดย
เพราะว่าเฮาก็ต้องไปส่งรถตามมื้อที่เพิ่นนัดหั้นแหละทุกคนเลย โอ้เกือบได้อยู่เลยเนาะเอ้ย <laughs> คันว่าถาวรมาบ่ทันนี่แม่นได้อยู่แท้ๆเอ้ยพิมพ์
อืม อืม
<laughs> อ่าตะ ก็ดีใจเนาะก็จำบ่ได้อยู่แล้วบัดนี้ทุกคนเลย
อืม
ตะกี้ก็ค่อนข้างว่าโอ้ขี้นักเติบเลยเนาะเพื่อสิอยู่ปุ๊บไปทางผู้ทุกคนเลย
อืม
เป็นหลัก เพราะว่าทางแฮงผู้หญิงเฮาก็คือว่าหั่นแหละเนาะแฮงบ่ถึงก็โอ้ติดลำไดลำหนึ่งก็ บ่ค่อยได้ได้เนาะ โอ้ อะแล้วสิไปส่งตอนไหนซะเอ่ยนี่
ก็ไปเดี๋ยวนี้แหละหากแต่ว่าคิดใน้ใจก็อยากล้างให้เพิ่นแหน่เพราะว่าปัดล้างผัดย้านมันแฮ่งติดบ่ได้เพราะว่าเคยเอาเข้าไปห้านล้างรถนะ
โอ อื
แล้วบัดนี้แฮ่งแฮ่งกว่าเก่าอีกแฮ่งติดยากกว่าเก่า
ม โอ
แต่ว่าอยาก้ล้างให้ให้มันสะอาดกว่านี้แหน่แต่ว่าย้านมันก็สิเพกว่าเก่านั่นล่ะล้างก็
โดย ยันติดบ่ได้เนาะ
ย้านติดบ่ได้นี่
<laughs> ล้างไปยันนอกกว่าเก่าอีก
ย้านนกกว่าเก่าอีกว่าจะล้างให้มัน สะอาดสะอ้านให้เพิ่นแหน่เนาะ
อืม ยันอันแบบน้ำมันถึกอีหยังจักอย่างบ่เนาะ
แม่นอันนี้ อันนี้มันก็มีแต่ขี้ดินหมดแล้วนะนี่ นี่นะ
จักมันบ่
จากมันแม่นมีแต่ขี้ดินโอบหมดแล้ว
อ๋อโอ้ยมันเป็นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะทุกคนเพราะว่ารถมันก็ค่อนข้างว่าใช้งานมาโดนเนาะหลายฝ่าหลายปีละ
โดย
อ่าตะ ก็ถือว่ามื้อนี้โชคดีหลายเนาะทุกคนเลย มาทันเอื้อยเพิ่น
เตรียมเอกสารไป
กำลังที่จะไปส่งรถ อันนี้คือหยังเสียเอื้อย
เอกสารรถนั่นแหละเตรียมไปให้เพิ่น
อืม
เอกสารรถเตรียมไปให้เพิ่น
อ๋อโดยโดย
เตรียมมาไปส่งให้เพิ่นนั่นแหละ
อืม เบิ่งอะทุกคนเลยทางเอื้อยเพิ่นก็บ่รอช้ารีรอเนาะเพราะว่าคือ อ่ะคือทางเอื้อยเพิ่นก็จะให้ทางบ่าวถาวรนี่แหละเนาะติดจักรถให้เพิ่น อ่ะลองอีกบ่าวถาวร โอ้ได้แล้วเนาะอ่าโต ไปเอ้ย เดี๋ยวเจ้านายอันน่ะรถดับ
โดย
<laughs> โดยเนาะคือทางสามมุกดาวันก็สิไปกับเอื้อยพิมพ์เพิ่นนั่นแหละทุกคนย่านแบบว่าอ่าถือรถรับอ่ากลางถอกกลางทางก็พอได้แบบว่าอ่าบ่าวถาวรยันรถซอยเนาะ โดยเฮาก็สิไปอ่า ส่งรถพร้อมน้ำเดียวกับเอื้อยพิมพ์เนาะเอื้อยพิมพ์เนาะ
โดย
อ่า
ย้านรถอันมันสิตายกลางทางเพราะมันเคยดับอยู่พุ่น
อืมเคยบ่
เคยจนให้หมู่ยันมาส่งพุ่นละให้หมู่ยู่มาส่ง้
โอ โอ้โอ้
โดย
อ่ะพอดีแล้วสบไปน้ำกันเนาะ
โดย
โดย อ่ะไปเอ้ยไปอันบ่าวถาวรไปยันให้เอื้อยเพิ่น อ่า โอเคเนาะ อ่าทุกคนเลยเนาะ เหยียบบัดนี่ อ่าโต ไปแล้วทุกคน <laughs> โดยเนาะทางเฮากะซีตามหลัง ไปกับอ่าเอื้อยเพิ่นหั่นแหละ อ่ะทุกคนเลยเนาะไปฮอดอยู่บ่นี่หากนมาฮอดอ่ะหน้าบ้านรถดับอีกแล้ว <laughs> อ่าอ่าบ่าวถาวรเจ้าลองอีกบัดนี้ <laughs> โอ้ ไกลแล้วไกลแล้ว อ่าตะ อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ารับอีกแล้ว
เจ้าบิดนะบิดเวลา
<laughs>
บ่ต้องมอนมันบิดมันเลย
ไกลแล้วไกลแล้ว เย้ อ่ะค่อยๆเอ้ยค่อยไปค่อยไปเหยียบบัดนี้เนาะ อ่ะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวมุกดาวันกะสีตามหลังไปทางเอ้ยพิมพ์พุ่นแหละ อ่ะเฮากะไป เบิ่งอยู่พุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยปะบ่าวถาวร โดยทุกคนคือทางสาวมุกดาวันกะสีอ่าตามหลัง ไปทางไปกับเอ้ยพิมพ์เพิ่นเนาะทุกคนย่านอ่ารถเพิ่นแบบเพกลางถอกกลางทางเนาะพอได้อ่าบ่าวถาวรยันรถซอยทุกคนเลย เส้นทางอ่า เพื่อมาฮอดก็ไกลเติบทุกคนเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันฮอดเทื่อ อ้าโธ่ เด้ฮอดแล้ว อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือจังตอนนี้ทางสองมุกดาวันกับบ่าวถาวรก็มาฮอดจอดถึงแล้วเนาะอ่ะบอนขนส่งเกรียงไกรวงเวียนไดโนเสาร์ ตอนนี้ทางเฮากะสิเข้าไปหาทาง อ่ะเพิ่นพุ่นแหละทุกคนเลย อ่า สบายดีบ่าวถาวร
สบายดี
อ้าวจะกินยังอันนี้
เราแต่ว่าเพิ่งกินข้าว
จะไปกินข้าวบ่
อืม
อ่าเตอ
หิวข้าว ฮ้อน
ฮ้อนบ่ <laughs>
แม่น
ไกลบ่ตอนนี้ไปพุ่น
ไข่ตึก
ไกลเติบเนาะประมาณ สองสามลักทุกคนเลย
หิวข้าวว่าทว่า
ประมาณสามลักบาทาวรฮอดบ่ เนาะ
ประมาณนั้น
เอาโอเคเนาะทุกคนเลย คือจังตอนนี้กะรถเอ้ยพิมพ์เพิ่นกะมาฮอดจอดถึง บอน อ่ะขนส่งเป็นที่เฮียมห้อยเนาะ คือทางตอนนี้เพิ่นก็ยังแล่นเรื่องเอกสารอยู่ทุกคนเลย อ่าสำบายดีเด้อโดยสำบายดีเบิดทุกคนเนาะ อ่า
กำลังติดต่อหาคนซื้อ
อ๋อกำลังติดต่อทาง โอ้โอ้
ฮัลโหล สบายดีเจ้า อั่น เพิ่นมาฝากรถให้น่ะเจ้า ค่าฝากรถน่ะได้แต่ต้นทางเด้อเจ้า อั่น เพราะว่าให้เจ้าโอนมาเข้าสาขาเราเลยก็ได้
อ่าตอนนั้นเอ้ยอันน่ะเคลียร์เอกสารแล้วแหละ
โดย
อ๋อค่าฝากเท่าใดนี่น่ะ
สามแสนห้าแต่ว่าลูกค้าออกให้เอง
โอ้สามแสนห้าทางอ่าลูกค้าออกให้เองเนาะ
โดย ส่งขึ้นเวียง
ก็ ไปเวียง
ไปเวียงจันทน์
อ๋อ โดยโดยโดย อ่ะ ก็ทาง อ่าเอ้ยพิมพ์เพิ่นก็แล้วแล้วล่ะว่ามีแต่เฮาสิขอตัวกลับเนาะบัดนี้เนาะ โดยอ่ะโอเคทุกคนหน่อยเนาะ ทางสาวมุกดาวันแล้วก็ทางเอ้ยพิมพ์แล้วก็บ่าวถาวรทางเฮาก็สิขอตัวลาพอดีว่ารถมาคันเดียวนี้เฮาสิอัดสาม <laughs> ทุกคนตอนนี้เฮากำลังขี่รถเมื่อเนาะอัดสาม <laughs> หลังจากที่ขายรถแล้วเฮาก็อัดสามเมื่อเนาะทุกคนเลย
ต้องขอบใจน้องมุกดาวันที่มาช่วยเหลือเอื้อยบ่ซั้นก็จักสิเฮ็ดแนวใดแล้วไปส่งรถเขา
อันนี้ โดยเนาะบัดนี้ต้องขากลับอีกเนาะเอ้ยคันคือว่าจ้างล้ออ่าปกตินี่จ้างล้อกลับอ่าไปอ่าเพื่อนเอื้อนี่แพงบ่เอ้ย
หกสิบพัน
หกสิบพันพุ่นนะ
โดย
ว้า <laughs> ก็ความเป็นจริงมันก็บ่ไกลกันปานใดเนาะเอ้ยเนาะประมาณสามลักหักก็คือว่าหั้นแหละทุกคนน้ำมันมันแพงเนาะซุมื้อนี้
เออ เพราะว่าเพิ่นใส่สามล้อเพิ่นสามล้อเพิ่นก็ใหญ่เนาะ
เออ โอ
ใส่น้ำมันก็เปลืองแหละ
้ แม่นแหละ อาพอดีเราก็ อัดสามมาเจอพ่อบ้านเรา อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกตะวันกาซีขอตัวอำลาพาจากเด้อบัดนี้เนาะมาพบมาพ้อกันอยู่เพื่อนทางอ่าเพื่อนเอ้ยพิมพ์พุ่นแหละทุกคนน่ะนะทางนี้ทางเราสองคนก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี โดย